สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ป้าวรรณสิเข้าไปในก่อนถึงโตเมืองค่ะ <laughs> ไปร้านไก่ย่างค่ะ นึกอยากกินไก่ย่างส้มตำเนาะค่ะ อันนี้เป็นวิวสองข้างทาง หน้าหนาวเข้ามาแล้วค่ะ ลมหนาวว่อยๆ แล้ว บรรยากาศก็เริ่มแห้งๆ เนาะ อันนี้เป็นข้าวใหญ่กำลังออกรวงเนาะค่ะ ข้าวกำลังออกรวง เอาบรรยากาศมาให้เพื่อนๆ ชมค่ะ เหลียวเห็นภูเขาไกลๆ เลย น้ำเริ่มลดแล้วค่ะ เดือน 10 เดือน 11 เนาะค่ะ น้ำ <laughs> เริ่มลดแล้ว ท่วมฮอดเดือน 10 เลยค่ะ น้ำท่วมปีนี้ ดอกหญ้ากำลังเหลืองงามเลยค่ะ เดี๋ยวป้าวรรณสิไปถ่าย ขากลับป้าวรรณสิไปถ่ายดอกหญ้าให้เบิ่งงามงามจ้าเพื่อนๆ สีเหลืองเต็มทุ่งเลยค่ะ บรรยากาศสดชื่นค่ะ กะลมหนาวมา <laughs> มาฮอดร้านปิ้งไก่แล้วค่ะ คิดอยาก มีแต่ตัวงาม เป็นตาแซ่บจ้าเพื่อนๆ ส้มตำไก่ย่างอยู่ร้านนี้เลยค่ะ น่ากินคักจ้าเพื่อนๆ บรรยากาศจ้าเพื่อนๆ ขากลับจากร้านไก่ย่าง น้ำเพิ่งลดค่ะ <laughs> กำลังเริ่มลด เดือน 11 แล้วค่ะ น้ำเพิ่งลดจ้ะปีนี้ ข้าวกำลังเหลืองจ้าเพื่อนๆ เกี่ยวละไป เกี่ยวละก็มี อันนี้กำลังพอเหมา บรรยากาศสองข้างทางจ้าเพื่อนๆ ดอกหญ้าสีเหลืองงามงามจ้ะ ดอกอีหยังบุ บ่เอิ้น เพิ่นเอิ้น เพิ่นแน่เพื่อนๆ งามหลายจ้ะ บรรยากาศหน้าหนาว เฮ้ย ป้าวรรณสะออนงามคักจ้ะ น้ำก็ยังหลาย ปีนี้น้ำหลาย อันนี้เป็นนาท่งจ้ะ บรรยากาศนาท่งเนาะ น้ำท่วม เบิ่งจ้ะเพื่อนๆ ดอกหญ้าสีเหลืองเต็มท่งเลย งามงาม โอ้ ป้าวรรณสะออน <laughs> สวยงาม บรรยากาศสวยงามคักนะ ทางเข้าบ้านป้าวรรณ งามคัก พุ้นนะจ้าเพื่อนๆ อุ้ย งาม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  ป๊าด สะออนเด้ สะออนเด้ Take the window down. เบิ่งจ้าเพื่อนๆ พุ้นนะ ป๊าด จะแม่นงาม สะออน ป้าวรรณสะออนจ้าเพื่อนๆ เบิ่งพุ้นนะ งามคัก ชมคักๆ จ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวป้าวรรณจะลงไปถ่าย พุ้นนะ งามแฮง ป๊าด สะออน โพดว่างามคักเพื่อนๆ เบิ่งวิวบรรยากาศ เบิ่งนกปากห่าง พุ้นนะ บรรยากาศคัก โอ้ย งามแฮง พุ้นนะจ้าเพื่อนๆ ป้าวรรณก็ขอขอบคุณทุกๆ กำลังใจรับชมคลิปเด้อค่ะ เบิ่งบรรยากาศจ้าเพื่อนๆ ขอบคุณหลายๆ จ้าเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มารับชมต่อบรรยากาศในหมู่บ้านเนาะค่ะ บรรยากาศมื้อนี้อากาศดีดีจ้ะ ท้องฟ้ากะสดใส เป็นบรรยากาศในหมู่บ้านจ้ะ ป้าวรรณขึ้นมาถ่ายเทิงระเบียง วิวดี วิวดีค่ะ วิวดี หน้าฝน แต่ว่าถ้าเป็นหน้าแล้งนี่ก็สิบ่อยากงามปานใดเนาะค่ะ บรรยากาศเงียบจ้ะเพื่อนๆ ท้องฟ้าสดใส เงียบสงบ ป้าวรรณกะขอขอบคุณทุกๆ กำลังใจรับชมเด้อจ้าเพื่อนๆ พู้น อันนั้นเป็นต้นลีลาวดีค่ะ ดอกเต็มต้นงามงามค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้าเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ